สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตวันนี้นะครับก็มาพูดถึงปัญหาปัญหาหนึ่งกัน ซึ่งมีคนจากทางบ้านถามมานะครับ ก็คือนาฬิการุ่นนี้เลยเจ้า EFR-523BK นะครับนาฬิการุ่นนี้จะเป็นนาฬิกาแบบ Chronograph ซึ่งจะมีวงอยู่ 3 วงนะครับวงอยู่ 3 วง ขออธิบายวงตรงนี้ก่อน วงทางซ้ายตรงนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการ บอกวินาทีนะครับมีหน้าที่ในการบอกวินาที จะทำงานเป็นปกติ คือตรงนี้เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลยเห็นไหมฮะมันจะเคลื่อนที่ตลอดเวลาเลย แต่สิ่งที่ผิดปกติคือเข็มยาวตรงนี้ครับ เข็มวินาทียาวตรงนี้จะมีหน้าที่ในการจับเวลา และด้านบนครับ ในวงด้านบน ปกติแล้ววงด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะต้องเป็นเลข0เดี๋ยวผมปรับให้เพื่อนๆดูจะได้เห็นชัดเจนนะ ขอปรับเข็มนิดนึง นะครับ เห็นไหมว่ามันจะไม่เป็นเลข0ครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่เป็นเลข0แต่มันจะเป็นเลข5นะครับ ส่วนนาฬิการุ่นนี้เวลาจับเวลานาฬิกาแบบ Chronograph เวลาจับเวลาเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มขวาบนนะครับ1ครั้งเห็นไหมนี่คือการจับเวลาละ ในส่วนของ เข็มวินาทีอันยาวเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ทันทีเมื่อเรากดจับเวลา และเมื่อเรากดหยุดครับ stop และกด reset กดขวาล่าง ปกติแล้ว วงกลมตรงนี้จะต้องอยู่ที่เลข0เข็มยาวอันนี้ก็จะต้องอยู่ที่เลข0ด้วยเช่นกันอ้อมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะอธิบายไว้นิดนึงก่อน คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เจอบ่อยมากนะครับสำหรับนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาแบบ Chronograph จับเวลา คือมีใครหลายๆคนครับซื้อนาฬิกาแบบนี้ไปแล้วปรากฏว่า กดจับเวลาไว้ตลอดเลย เพราะเข้าใจว่าเข็มวินาทีตรงนี้ เป็นเข็มวินาทีปกติ นะครับเป็นเหมือนนาฬิกาทั่วไปที่เข็มวินาทีจะต้องเดิน แต่จริงๆนี้ไม่ใช่นะครับนี่คือการจับเวลา เข็มวินาทีปกติเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับจะเดินอยู่ที่แค่ที่เดียว และส่วนในส่วนของเข็มยาวตรงนี้จะเอาไว้ในส่วนของการจับเวลานะครับ และผลที่ปรากฏก็คือ ถ่านก็จะหมดเร็วนะครับ ซื้อไปแล้วจับเวลาตลอดเวลาแบบนี้ถ่านมันจะหมดเร็ว แล้วมันจะหมดภายในแบบ 1-2 เดือนเลยนะครับ เพราะมันจับเวลาทั้งวันนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่ดีเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับถ้าใคร มีเข็มวิ่งอย่างนี้แล้วด้านบนกำลังวิ่งแบบนี้อยู่นะครับ ให้กดหยุดซะ ด้วยการกดปุ่มขวาบน และขวาล่างเพื่อรีเซ็ตให้มันนิ่งทั้ง2อันเลยนะครับ ทั้งเข็มตัวนี้ตรงนี้นะฮะ เข็มตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ให้มันหยุดซะนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการ ตั้งเข็มในส่วนของเข็มวินาทียาวตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของวงกลมตรงนี้กันดีกว่านะครับสำหรับรุ่นนี้บอกเลยว่าทำไม่ยาก วิธีการทำก็ง่ายมากครับ เพียงแค่ดึงเม็ดมะยม ให้ดึงจนสุดขึ้นมานะครับ แต่การดึงเม็ดมะยมตรงนี้นะครับ ต้องบอกไว้นิดนึงว่าค่อยๆดึง อย่าดึงทีเดียวนะ ผมเคยเจอบางคนดึงทีเดียวออกมา คือด้วยความที่ไม่เคยดึงมาก่อนนะครับ ปรากฏว่าเม็ดมะยมมันหลุดออกมาทำให้เครื่องเสีย อันนี้ผมเคยเจอละ ดังนั้นค่อยๆดึงนะครับ บอกเลยว่าค่อยๆดึง เอาละมาดูกันนะครับ ดึงขึ้นมา มันจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 จังหวะเวลาดึงขึ้นนะครับนี่แล้วเราก็เช็คครับว่ามันดึงสุดหรือยังถ้าดึงสุดเนี่ย มันจะเป็นการปรับในส่วนของเข็มยาวเข็มสั้น นี่แปลว่าดึงสุดละนะครับ ดึงสุดละ สาธิตอีกถ้าเกิดเราดึงไม่สุดมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าดึงไม่สุดนะ ทำให้ดู มันจะเป็นแบบนี้เวลาหมุนเห็นไหมฮะปรากฏว่าในส่วนของ ปฏิทินมันจะหมุนแทนเห็นไหมครับนี่แปลว่าเราดึงไม่สุดเราต้องดึงขึ้นอีกหนึ่งจังหวะ นะครับ แล้วก็เช็ค เห็นไหมยิ่งไม่สุดยังไม่สุดเอาดึงอีกนี่สุดละ เห็นไหมครับเข็มยาวเข็มสั้นขยับแล้วนะครับพอเข็มยาวเข็มสั้นขยับแล้วเนี่ยก็แปลว่าถูกต้องแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้กดปุ่มขวาบน ค้างไว้จนกระทั่งทำให้ในส่วนของวงกลมด้านในตรงนี้มันเคลื่อนที่ครับ ทำยังไงดูกันนะครับกดขวาบนค้างไว้ประมาณ 1-2 วินาที 1 2เห็นไหมมันจะเคลื่อนทันทีนั่นหมายที่มันเคลื่อนแบบนี้นะครับมันหมายความว่า ตรงนี้มันสามารถปรับได้แล้วนะครับวิธีการปรับก็กดปุ่มขวาล่างครับนี่กดไปเลยเห็นไหมด้านบนมันก็จะเคลื่อนที่ไปละนะครับ ก็เลื่อนไปที่เลข0เลย เพื่อได้ตั้งอย่างถูกต้องนะครับ นี่ไม่ยากเลยใช่ไหมเอาละด้านบนใกล้ละใกล้ละ โอเค น่าจะตรงแล้วนะครับเท่าที่ดูขอซูมไปดูใกล้ๆนิดนึงนะครับ โอเคด้านบนตรงแล้วนะครับโอเค ด้านบนตรงแล้วคราวนี้เรามาปรับในส่วนของ เข็ม วินาทียาวกันนะครับ กดปุ่มขวาบนค้างไว้เหมือนเดิมครับประมาณ 1-2 วินาที ดูนะ 1 2พอกด2วิเสร็จแล้วเนี่ยในส่วนของเข็มยาวตรงนี้มันก็จะเคลื่อนที่ไปเหมือนเมื่อกี้นะครับจากนั้นให้เรากดปุ่มขวาล่างครับเพื่อเลื่อนเข็มเห็นไหมเข็มมันก็จะเลื่อนได้ละนะครับเราก็เลื่อนไปที่ตำแหน่ง 0.00 น.หรือ เที่ยงตรงนั่นเองนะครับก็กดค้างกดไปได้เลยนะครับนี่ ไม่ยากไม่ยาก จริงๆนาฬิกาพวกนี้แก้ได้เองได้ครับไม่จำเป็นจะต้องไปหาช่างนะครับทำได้เองเลยไม่ยากเลย เอาละใกล้ละนะครับ สำหรับโมเดลอื่นนะครับที่มีหน้าตาคล้ายๆแบบนี้ก็สามารถใช้วิธีการเดียวกันได้นะครับลองทำดูลองทำดูไม่ยากไม่ยากนะครับ โอเคใกล้ละใกล้ละ ฟึบ ฟึบ ตรงละอันนี้คือตรงเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นครับเมื่อตั้งอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับให้กดเม็ดมะยมลงไปจนสุดครับอันนี้สำคัญมากถ้าเราไม่กดจนสุดนะ มันจะมีโอกาสทำให้ความชื้นเข้าไปได้นะครับ นี่กดลงไปจนสุด นี่จบแล้วนะครับสังเกตเข็มตรงนี้ก็วิ่งเป็นปกติแล้วเข็มตรงนี้ก็หยุดแล้วนะครับทุกอย่างตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงไม่ยากเลยใช่ไหมลองทำตามดูช้าๆครับนาฬิกาแบบ Chronograph เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเล่นง่ายมากๆเลยนะครับโอเควันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ